บิว จักรพันธ์ชนะคดีข้อหาฟ้องเท็จ จากคดีที่ถูกฟ้องร้องเรื่องทำร้ายร่างกาย แต่ในขณะที่ต่อสู้กันในชั้นศาลนะคะ คู่กรณีก็ได้ถอนฟ้องนะคะ เจ้าตัวจึงได้ฟ้องกลับในข้อหาฟ้องเท็จ ซึ่งวันนี้นะคะ สิบห้า สิงหาค่ะ บิว จักรพันธ์ได้โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมของตัวเองนะคะ บอกให้ทุกคนทราบว่าชนะคดีแล้ว จากที่บิวถูกกล่าวหาในโซเชียลว่าใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนมาถึงวันนี้บิวอยากมาแจ้งทุกคนว่าบิวได้ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องจนคดีถึงที่สุดแล้วครับ เริ่มตั้งแต่ที่อีกฝ่ายหนึ่งได้นำเรื่องดังกล่าวมาฟ้องคดี เป็นคดีทำร้ายร่างกาย ซึ่งบิวได้ต่อสู้คดีในศาลจนอีกฝ่ายหนึ่งมีการถอนฟ้อง จากนั้นบิวได้ดำเนินการปกป้องตนเอง โดยการฟ้องกลับอีกฝ่ายฐานฟ้องเท็จในเรื่องดังกล่าว ซึ่งอีกฝ่ายได้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าสิ่งที่เขาฟ้องบิวในข้อหาทำร้ายร่างกายนั้น เป็นการฟ้องเท็จ และศาลได้มีคำพิพากษาแล้ว จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่าเรื่องที่บิวถูกกล่าวหาเรื่องทำร้ายร่างกายนั้น ไม่เป็นความจริง และบิวขอปกป้องความเป็นธรรมที่บิวควรได้รับครับ สุดท้ายนี้บิวขอขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างบิว และเป็นกำลังใจให้บิวเสมอมา ขอบคุณมากจริงๆครับ หลังจากที่ข้อความนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ แฟนคลับนะคะต่างร่วมส่งข้อความให้กำลังใจบิว จักรพันธ์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ